ครับผมพี่น้องครับ นี่จะมาทำปลานิล ปลานิลอะไรวะ ปลานิลใต้น้ำครับ ปรุงเครื่องกันครับผม ผงปรุงรส ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงนัวครับ นี่รสดีครับ ปลาร้าครับผม ปลาร้าเครื่องที่เราโขลกไว้ครับ อุ๊ย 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 เครื่องที่เราโขลกไว้ มีพริก กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ครับผม ใส่ลงไป น้ำล้างครก น้ำล้างครกใส่ลงไปครับ ขั้นตอนการหมักก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ง่ายๆ ครับผม เกลือสักหน่อยครับ ครับผม หน้าตา เกลือสักหยบมือนึงครับ แล้วก็มือเลยนะครับ ขยำเลยครับ มือขยำเลยครับ ให้มันเข้ากันครับผม โอ๊ย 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 โอ้โห โดนก้างมัน ขยำนิดหน่อยครับผม ให้มันเข้ากัน แตะชิมรสหน่อยครับผม ชิมนะ ขาดครับผม ต้องน้ำมันหอยด้วยครับ ลืมบอกไป น้ำมันหอย น้ำมันหอย อันนี้ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวครับ ก็ขยำขยำนิดหน่อยครับ ให้มันเข้ากันครับผม มันจะได้ทั่วถึงครับ คั้นๆ สักหน่อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วค่อยเอาไปนึ่งครับ แล้วค่อยดูตอนนึ่งครับ ต่อ EP 2 ครับผม EP นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม